เฮ็ดอย่าได้ม่วน
ค่ะม้วนผมให้ดูเนาะ
ครับ ให้
นี่ค่ะ คุณแม่ ผมหอมนะคะ
ครับ นี่
นี่เด้อค่ะ
ม้วนผม โอ
ผมคุณแม่เป็นอย่างนี้นะคะเนาะ
้ เป็นอย่างงี้ครับ แล้วก็มีตัวเลขให้
ใส่เลย
5 3 0 โอ้ย
เออโอ้ยนะครับท่านผู้ชม
หมาน ๆ
คุณแม่ผมหอม
จ้า
ๆเออหวัดดี
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับหวัดดีครับนี่
อ่านี่คือคุณแม่ผมหอมนะ
เนี่ย
โอ
นะค้รับผมเพิ่น
ยเบิ่งผมแม่ ได้มอเตอร์ไซค์เฮงนำ
เออ
ได้มอเตอร์ไซค์
เออได้มอเตอร์ไซค์ใหม่
คันใหม่ครับ
ใหม่
เออ
ผม นี่
ได้ได้ข่าวว่าถือเลขนำมอเตอร์ไซค์มาสองงวดเหรอ
สองงวดติด
สองงวดติดสามโต
สองงวดติด
ครับผม
พร้อมนะ
จ้า
โอ
สามตัวพร้อม
สามตัวส้องหัวติดถูก
เออ
สองงวดติด
โตดเนาะ
สองงวดติดครับ
อืมแต่ว่าถือโตด
ค่ะ
อืม
งวดงวดแรกแม่ซื้อไปตัดหางดูถูกสองตัวด้วย
เออ อ
สามตัวด้วย
อืม
ืม
ครับ
เนี่ยเนี่ยไม้ไม้เลขเนี่ย
โอ้โลกรถให้โชค โอ
หมายเลข โอ
แปด้หก้ห้า
แปดหกห้าเลย
ก็
อืม
อื
เลยแม่ตัดไอ้ซื้อไอ้
ม
ครับ
อันนี้อะไรนะเลขอะไรนะหกหกห้าเลย
ครับ
หกห้าเนาะ
ครับ
ครับ
แปดหกห้าแม่ก็เลยตัดหางเล่น ก็เลยซื้อ
อืมก็เลยหมานซ้ำ
อืม
ซื้อ
อืม
ตรงตรงๆถ้าถ้าถ้ามาดูก็ถูกตรงตรงๆเลยแต่ง
ครับ
ครับ
นะ
ครับ อืม
เลยแม่
เดี๋ยวเราสิมาถามว่างวดนี้เพิ่นฝันเราไปเนาะ
นึกว่า
อืม
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับมาดูก่อน
ไอ้เลขงวดแรกแม่ซื้อไปไอ้ตามเครื่องรถนะ
ครับ
ซื้อแล้วก็แม่แม่นึกว่ามันห้าหกเลยก็ไปใส่ห้าหกไม่รู้ว่าหกห้าไม่งั้นก็โดนตรงๆ
อ๋อ อืม
ทีนี้วันหลังแม่ฝันฝันว่า
ครับ
ขี่รถไปบ้านกลาง ขี่รถนี่แหละ
ครับ
เลยแม่เอาเลขแปดออก
อืม อา
ใส่เลขเลขสาม
ครับ
ห้าสามหกก็เลยถูกอีกถูกตูด
อืม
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 ซื้อไม่ได้ไม่ได้คิดว่า เออฝันเกี่ยวกับกับรถนี่แหละ ขี่รถไปบ้านบ้านกลางพอบ้านกลางมันหมู่ห้าเอ้าหมู่สามเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
อืม
เลยแม่ก็เอาเลขแปดออกเลยก็ซื้อห้า
ผมไอ้บ้านนั้นน่ะหมู่สาม
สามหก จ้าขี่รถไปไว้ที่นู่น
ขี่รถไปไว้ที่นู่น
แล้วก็ตีความฝันเลย แม่ก็ถูกโต๊ดอีก
ไอ้ ไอ้ห้าหกเนี่ยเป็นเลขอะไรนะ
สามตัว ห้าหกคือว่าเป็นเลขแม่ฝัน
เป็นเลขเครื่อง อ๋อ เลขแม่ฝัน
ฝันแม่จะเอาเลขแปดออกว่า มันต้องมีเฮ้ยหมู่ห้ามันไปหมู่สาม
ครับครับ
อืม
เลยแม่เอ่อสงสัยมันจะออกอย่างงี้อีกก็เลย ซื้อไปโดนสองงวดติดๆเลย
อืมตั้งแต่ออกรถ
งวดนั้น
เลข
มานี่นะ
เออออกรถมา
รถนะ
โอ้รถนำโชคนั่นเนี่ย
คุณนะเดิน รถนำโชค
อื
ถูกโต๊ด
นี่เขาว่าได้
ม
งวดหนึ่ง
ถูกโต๊ดสองสองรอบ
ถูก
สองรอบ
โอ้ถูกโต๊ด
โต๊ดสองงวด
เลยนะ
สองรอบ
เออก็ถูกเครื่องมันก็
อืม
แปดหกห้าแต่แต่แม่ไปใส่ห้าหกนึกว่ามัน
เออ
ครับ
ห้าหก
อืม แสดงว่าออก
อืม
อืม
เออ
รถใหม่มานี่ฝันเกี่ยวกับรถนี่
เออ
ได้สองงวด
สอง ได้สองงวดแล้ว
ได้สองงวดแล้ว
ก็เพิ่งออกว่ะแม่
อืม
เออ
เครื่องก็ถูกแล้วก็
อืม
เออ ไอไอไอแม่
เอ่อ
งวดแรกนี่ได้กับเลขตัว
ตีเอา
อืม
เครื่อง
เลขทุกเครื่องงวดเลขอ่ะ
อืม
เอ่อ
ครับ
งวดที่สอง
ก็น่ะเห็นไหมเป็ดเป็ดไอหกห้าเอาเป็ดหกห้าตรงเป๊ะเลยน่ะ
อื
อืม
มันออกอ่ะ
ม
แม่ซื้อ นึกว่ามันเป็นเลขห้าไงก็เลยใส่เลขห้า
อืม
อื
ถ้าไปดูเครื่องก็ใส่ทุกเต็มเต็มๆเลย
อืม
อืม
เออ เสียดายก็เลยว่า
โอ้เสียดาย
เออก็ได้แค่นั้นแต่ก็ให้แค่นั้น
อ่า
ถ้ารถอยู่ในนี่ตัวเองไม่ไปดูอ่ะ
อ่า
อืม มันจะออกเกี่ยวแต่กับรถเลย
เอออาเกี่ยวกับรถแต่งวดนี่นะแม่ฝันนะจำไม่ได้
อืม ฝันเกี่ยวกับรถอีกอ๋อ
มันฝันมันมันจำไม่ได้ที่นี่มันเล่าความฝันไม่ถูกเนาะมันมันจำไม่ได้อะคิดว่าฝันอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าแม่ฝันอ่ะ
ครับ
มันจะฝันแม่นๆไงเออ
ปิดก่อน
อืม ครับ
ถ้าฝันก็ฝันไม่ฝันเกี่ยวกับ
ถ้าไม่ฝัน
แล้วจากที่คุณแม่ได้เลขจากการออกรถใหม่นี่
ครับ
เออก็คือถูกไปเอ่อสองงวดเนาะ
สองงวด
สอง
แล้วงวดวันที่สิบหกนี่เฮ้ยฝัน
ทั้งโต๊ด
เอองวดวันที่สิบ
เกี่ยวไหม
เออ
หกนี้มันยังไม่ได้ฝันเลยนะ
เกี่ยวเกี่ยวกับ
เกี่ยวเกี่ยวกับเอ่อทำกุญแจหายบ่
เออ
อืม
เกี่ยวกับกุญแจบ่แม่จับกุญแจนี่
เออ
อ่า
อ๋อ ฝันเกี่ยวกับกุญแจ
ครับ ก็มันออกไปทั้งเลขเครื่องทั้งเลขไอ้
ก็เหลือกุญแจ
เออ
ก็เหลือกุญแจเพราะว่า
ฟัง
เออ
เราเรายังไม่ได้ทะเบียน
กุญแจก็ไม่ได้ อืมยังไม่ได้ทะเบียน
ครับ
เอ่อจริง ๆ นี่ ถ้าเป็นรถยนต์นี่มันจะมีป้ายแดงเนาะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์บางบางจังหวัดก็เห็นป้ายแดงนะ
เพราะว่าจะได้อะไรนะสามสิบกัน
ครับ
เออสามสิบกันยาบอก
อืม
สามสิบกันยา
อืม
จะได้ทะเบียนวันที่สามสิบกันยา
เอานี่พอดีเลย
อ่ะแล้วแล้วแล้วถือกุญแจน่ะมันเป็นเลขอะไร
เลขอะไรแม่
เหลือเหลือกุญแจเหลือกุญแจ
อืมเป็นเลขห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
เอ้า
อืม
ตรงกันเลย
ตรงกันเลยที่จะได้อ่าป้ายทะเบียน
คุณ
อืม
เออ เออตรงกันเลย
วันที่สามสิบใช่ไหม
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปเอาวันที่สามสิบกันยา
อืม
นั่น
อืม
อืม
คุณแม่ก็เป็นคนฝันแม่นซะด้วยสิ
ฝันแม่นนี่
เออ แล้วทีนี้ไอ้นั่นคือมีเลขสามตัวใช่ไหม
เนี่ยพอ มีเลขสามตัว
ตัวไหนในบ้างแม่
ตัวห้าแล้วก็สามแล้วก็ศูนย์
อื
อืมห้าสามศูนย์
เลขกุญแจ
มลูก
เลขกุญแจบอที่
เออ เลขเครื่องก็ออกแล้ว
เลขเครื่องก็ออกแล้ว
ทีนี้ก็มาเหลือเลขที่ที่ติดมากับกุญแจ
เหลือเลขกุญแจ
อืม
เนาะ
เออห้าสาม
ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าอยู่ในกุญแจเนี่ยมันมีตัวเลขไหมผมดูก่อน
ศูนย์ ครับ อืม
ดูไม่เห็นมัน
ไม่มีนะคุณสุรินทร์
ไม่มีไม่มีมันมีแต่เลข
อืม
ไม่มี
มันมีแต่เลขหมายเลขกุญแจ
ใช่ใช่เดี๋ยว มีกี่ตัวเนี่ย
อืม
ห้าสามศูนย์จริงๆอ่ะ
ครับ
อืมมันมีมีแต่ภาษาอังกฤษอะ
อืม นี่
มีห้าสามศูนย์
แล้วทำยังไงถึงจะให้ FC ได้ดูนี่
มันตัวเล็กเขียนใส่กระดาษใหญ่ ๆ ให้หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมเห็นไหม
นี่ อืม
ถ้าถ้าผมจะซูมนี่
ซูมก็เห็นอยู่ครับ
ไหน
ตั้งแต่คุณแม่ออกรถมาเนาะถูกสองงวดติดเนาะถูกโต๊ด
เห็นไหม เออเห็นนิด
เห็นนิดๆใช่ไหม
สองงวดติดเลย
ๆครับ
อืม
ถูก
นี่
ไหนอะ
เครื่องอะไรนะ
ที่แรก
ไหนอะเห็นไหมล่ะคุณสุรินทร์
ไอ้ที่แรกนะมันออก
นี่นี่เห็น
นี่
มามัน
อยู่นี่
เห็นอยู่
ออกมาเป็ด
อ่ามือไม่ไม่นิ่งเนาะ
หกห้า
ครับห้าสาม
ค่ะไปหกห้าเนาะ
เครื่อง
ห้า
ศูนย์
รถ
สามศูนย์จริง
เออเป็นเครื่องรถ
ๆด้วย
ครับ
เลขเครื่อง
อันนี้
อืม
อันอันนี้ที่นี่แม่ก็ฝันว่าขี่รถไปบ้านกลาง
เลขคุณแจเนาะ มาที่เขียนให้เพิ่นเนี่ย
แล้วแม่ก็ตีเอา
ครับครับ
ห้าสาม
ห้ากับสามก็ใส่ไปห้าสามหก
อืม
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 มันออกสามข้างหน้าเนาะแม่ก็
ครับ
ตีเอาไปห้าสามหกก็มันโต๊ดอีกได้โต๊ดไม่ได้เต็งเลย
ค่ะ อืม
อืม
แล้วตอนนี้เหลือ เหลืออยู่
เลือกกุญแจ
เลือกกุญแจเนาะหรือเรียกกุญแจ
นี่เลขคุณแจเดี๋ยวให้ดูก่อนนิดหนึ่งให้ FC ดูสิ
เหลืออยู่เลขกุญแจรถเนาะค่ะเนาะ
อืมเลือกกุญแจรถ
ไหนเนาะนี่เห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็นหรอกครับ เดี๋ยวเขียนให้เด้อเลขกุญแจรถนี่ผมว่ามองไม่เห็นหรอกนี่มันเล็กห้าสามศูนย์ห้าสามศูนย์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอะอาแม่ เหลืออยู่เลขตัวเดียวเนาะแม่เนาะห้าสามศูนย์
บ่แม่น บ่แม่นรถนี่เป็นรถรถให้โชคบ่
รถให้โชค ออกมาเพื่อนว่าออกมาถึงมาจักงวดกว่าแม่
อืม สองงวด มีแต่เลขสามตัวด้วยนะ
สองงวดแล้ว
สองงวดถือแต่สามตัว
อืม
แต่
เลย
ถูก
แต่
ถูกโต๊ด
สามตัว
ถูกโต๊ดไม่ถูกตรง
สองงวด ค่ะ ถูกโต๊ด
อืม
เออนะครับ
สองงวด
เอาคุณแม่
แสดงว่ารถนี้รถให้
เอา
นี่
โชคเนาะ
เอาเลขกุญแจให้ FC ดูหน่อยครับ
เออ นี่ฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี
อ่าเป็นตัวเลขของงวดวันที่
่ รถนำโชค
เอ่อรถนำโชคในงวดวันที่
อืม
16 กันยาเนาะ
ครับ
เอ่อนอกนั้นออกไปหมดแล้วยังเหลือเลขกุญแจ
ครับ เรือเหล็กคุณแก่
เออนะครับ ก็ตัดเล่นด้วยเนาะ
อืม
เอ่อห้าศูนย์สามศูนย์แล้วก็ห้าสาม
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ตัดให้นะครับ ท่านใดที่เบิงอยู่นะครับ มักก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
บ่มักผ่านเนาะเป็นความ
ครับ
แต่ว่า
เชื่อส่วนบุคคล
ทะเบียนรถเพิ่นวันที่สามสิบเนาะค่อยเนาะ
นะครับ อ่ามันมาตรงกับว่า
ทะเบียนสามตรงกับเลขหาสามศูนย์พอดี
อ่า บริษัทรถให้นัดให้ไปเอาทะเบียนนี่วันที่สามสิบ
ค่ะ
ครับ
ก็มาตรงกันอีกเนาะ
ครับ
ถือว่าโอ้งวดนี้
โอ้หมูเฮาถือว่ามีโศกได้นี่
แมนครับผม
มีโศกกับคุณแม่
อ่ะคุณแม่วันนี้ โอ้ปิดผมไว้ซะผ้าผ้าสวยด้วย
ผมหา
โอ้ผ้า
แม่เพิ่งขับรถมา
เออขับรถมา
มา ให้เอาเอาเอา
เออ
มาจากขุขันธ์
ผมโชว์ให้ดูหน่อยครับคุณแม่
โชว์ให้โชว์
มาจากขุขันธ์เนาะ
เออ
โชว์ให้
มันก็
มาจาก
FC หน่อยแม่
ไกล
บางครั้งอ่าอ่าบางบางที FC เพิ่นเขามาใหม่
เออเพิ่นบอกหู
ค่ะ
เออเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่ผมหอมนี่คือลักษณะแบบไหน
เออ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นเอาผมออกให้ท่านผู้ชมได้
ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าเบิ่งเนาะนะครับอืมเป็นบุญตาเติบได้
ครับอ่ะ บัวบุตรตาแล้วเนี่ย
อ่าหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนคนได้ยังสิมีนี่
เออ
ในสีเกตนี่บ่ฮู้ว่าสิมีจักคนได้นี่
ครับ
เออนะครับนี่
อืม
ผมมันหมวยไปยังดีนะครับ
แม่ผมหอม
ความยาวประมาณเท่าไหร่นะคุณแม่
เม็ด
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งอื
อืม อืม
มนี่
อืม
นะครับท่านผู้ชม โอ้ยนะซ้ำง่วงง่วงสั่งเลย เออนะครับนะครับ จึงเอ่นว่าเป็นที่มาของว่าแม่ผมหอม
แม่ผมหอม โอ้นี่แม่
เออคือคือคือง่วงสั่งอีหลีเนาะ
โอ้เอาถือเลขนี่พอดีเลย
อ่าอาชีเห็นไหม
โอ้หมานหมานเด้อหมานเด้อเลขนี่เด้อแม่เด้อ
เนาะมาลงหานะครับอืม
โอ้ห้าสามศูนย์โอ
เออโอ้้ยนะครับท่านผู้ชม
ย หมาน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 อ่ะขอให้ออก
มันมานครับมันมาน นะครับก็เป็นแนวทางเนาะนะค้รับ
ขอให้ออก ขอให้ออกเด
ค่ะ
อสาธุสาธุ
คนสุรินทร์เป็นแนวทางของคุณแม่
ครับผม
อ่าผมหอมเนาะนะครับ
ครับ
ครับถ่ายสุดนี่นะครับ มีหยังฮอต FC เพิ่นแน่ครับคุณแม่
ขอให้
จะขอให้
อ่าปีใหม่นี่ว่าเขาเอิ้นว่าวันหยังก็แม่วันศาสตร์บ่แม่
วันศาสตร์
อ๋อ
อืมสากเขมร
ครับ อืม
จ้ะ
อ่าเขมรเอินว่าแซนโดนตา
ขอให้เฮงๆปังๆเนาะแม่
จ้าเซโดนตา
อืม
อ่านะครับ
ขอ
เซโดนตาก็วันที่เท่าไหร่นะสิบสิบเอ็ดและสิบสองบอก
สิบสองครับแม่
อืมบ่ฮู้พวกพวก
สอง
อ่า
ผมเฮ็ดไปแล้วแล้ว
เนี่ยไอไอเขาจะมาเซนที่เพิ่งหกขันนะเขาจัด
แล้วไปแล้ว
อำเภอขุขันธ์จัดใหญ่เลย
อืมคู่ขันจัดใหญ่
จัดใหญ่
บ่แม่
เออ
โอ้วันที่
ครับผม
อำเภอคูขันเลย
สิบสองที่ถึงนี่บ่
สิบสองหรือสิบสามบอกสิบสองหรือสิบสาม
วันพระนี่แหละ
อ่าวันพระ
อืม
วันพระนี่แหละ
ใหญ่นั่นแหละไอ้นี่กี่ค่ำแล้วไม่รู้
พระใหญ่เออวันพระใหญ่
ค่ะ
ก็เขาเอาดนตรีมาดู
อ่ะ ครับ อืม
จะ
อืม
ก็
จัดเซนดนตราทั้งวันเลย
ขอให้ เอ่อขอให้ตัวเลขนี่เป็นแนวทางในงวดวันที่16เด้อคุณแม่ครับผม
อืม
ครับสำหรับวันแซนโดนต้านี่เนาะอ่ะขอบคุณคุณแม่เนาะ
ครับขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ครับผมคร
ขอบคุณ
ค่ะ
ับสวัสดี
ครับขอบคุณ
อ่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ให้คุณแม่ม่วน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ